ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube Happiness Channel ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ Happiness Channel มี สิบหก ข้อคิดดีๆ เกี่ยวกับการโอบกอดตัวเองให้เป็น มาฝากท่านผู้ชมค่ะ หนึ่ง เลือกที่จะมองหาโอกาสในวิกฤต มองหาบทเรียนจากความพ่ายแพ้ สอง อย่าประมาทวันเวลาว่าจะมีอยู่ตลอดกาล สาม อย่ามัวแต่กล่าวโทษตัวเอง ปล่อยให้เป็นบทเรียนและก้าวต่อไป สี่ บางทีการมีความสุขกับชีวิต คือการที่เราตัดเงื่อนไขรุงรังที่ไม่จำเป็นกับชีวิตของเราออกไปให้มากที่สุด ห้า เป้าหมายไม่จำเป็นต้องใหญ่เสมอไป หก ออกเดินทางบ้าง อย่าอยู่แต่ในพื้นที่ของตัวเอง เจ็ด อย่าทำผิดพลาดด้วยการไม่ยอมให้อภัยตัวเอง แปด เราอาจเปลี่ยนโลกทั้งใบให้เป็นอย่างที่เราชอบไม่ได้ แต่เราทำตัวเราเองให้เป็นคนแบบที่เราชอบได้ เก้า เมื่อเกิดเรื่องแย่ๆ เธอจงปล่อยมันผ่านไป บางเรื่องของชีวิตเป็นอดีตไปนานแล้ว สิบ ยอมรับความพ่ายแพ้ถึงเริ่มต้นใหม่ได้ สิบเอ็ด หลังจากที่ให้เวลากับเรื่องอื่นและคนอื่นมากพอแล้ว อาจถึงเวลาที่เราต้องย้อนกลับมาให้เวลากับตัวเองอย่างจริงจังเสียที สิบสอง ความสำเร็จของเธอไม่ได้อยู่ที่ผลลัพธ์ แต่อยู่ที่ความพยายาม สิบสาม ไม่ว่าจะเจอกับอะไร เราต้องเป็นคนกำหนดเสมอ ว่าจะให้เรื่องนั้นเป็นเรื่องเล็ก หรือเรื่องใหญ่ในชีวิต สิบสี่ การที่เราเริ่มต้นชีวิตจากอะไรที่ดูเล็กน้อย มันทำให้เราสามารถก้าวไปสู่สิ่งอื่น ที่สำคัญและยิ่งใหญ่มากขึ้น สิบห้า หากการจดจำจะทำให้เธอเสียใจ ก็ไม่เป็นไรเลยที่จะลืม สิบหก เราเลือกได้ไม่มากมาย แต่เราเลือกทำให้ดีที่สุดได้ ในสภาวะที่เรามีอยู่ เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชม สิบหก ข้อคิดดีๆ แค่โอบกอดตัวเองให้เป็น หวังว่าท่านผู้ชมจะมีความสุขและเพลิดเพลินไปกับการฟัง ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่กับ Happiness Channel ในคลิปหน้าค่ะ